ใหม่ เอส ยี่สิบหก Gold มี ยู เอช ที แล้ว
จากสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสและเป็นการสร้างความปลอดภัยกับผู้ป่วยญาติและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ได้มีการวางระบบความปลอดภัยโดยได้มีการปรับทางเดินเข้าออกบริเวณอาคารโรงพยาบาล สี่ จุด คือจุดที่หนึ่งทางขึ้นด้านหน้าอาคารผู้ป่วยนอก จุดที่สองทางเข้าโรงอาหาร จุดที่สามทางขึ้นคลินิกอายุรกรรมเฉพาะทาง และจุดที่สี่ทางขึ้นแพทย์แผนไทยซึ่งในแต่ละจุดนั้นจะมีคัดกรองก่อนเข้าเริ่มตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา หากเป็นกรณีฉุกเฉินจะเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยผู้ที่จะเข้าไปในอาคารโรงพยาบาลนั้นจะมีการวัดไข้ ทำความสะอาดมือด้วยแอลกอฮอล์ ปั๊มวันที่ ที่ข้อมือทุกราย เพื่อเป็นการยืนยันว่าผ่านการคัดกรองแล้วส่วนผู้ที่มีไข้สูงเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา จะมีการซักประวัติเพิ่มเติม เรื่องอาการมีไข้ ไอ เจ็บคอประวัติการเดินทาง และเพื่อเป็นการรักษาความปลอดภัย การติดเชื้อไวรัส ขอแจ้งผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบสอง ปี และผู้ที่อายุมากกว่า หกสิบห้า ปี ถ้าไม่จำเป็นขอให้มีการหลีกเลี่ยง การมาโรงพยาบาล หากมีอาการเจ็บป่วยเป็นไข้ สามารถมารับการตรวจและรักษาได้
ซื้อยามาฮ่าฟินวันนี้รับประกันทั้งคัน ห้า ปี ไม่จำกัดระยะทาง ข้อเสนอฟินขนาดนี้เป็นใครก็ต้องรีบ วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยามาฮ่าฟินฟินกว่าก็โดนกว่า
สมที่ดีในส้มพลัสอร่อยจริงนะส้มพลัสดื่มเลยนะส้มพลัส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 ส้มพลัส ส้มพลัส ส้มพลัสส้ม
โสมพลัสเครื่องดื่มผสมโสมเกาหลีสกัดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีวิตามิน เอ และวิตามิน บี สิบสอง สูง
ส้มที่ดีในส้มพลัสอร่อยจริงนะส้มพลัส สมพลัสอร่อยจริงสิบบาท